ได้ยินนะเฮ้ย
กันไอ้บอล อร่อยอร่อยเลย
เบอร์เกอร์เสื้อเองตอนนั้นไง นี่ครับเพื่อนใหม่นะครับคุณบอลนะครับนะตอนนี้ มาจาก TikTok นะครับนี่เสื้อสวนของกูนะครับซื้อได้จากคุณบอลนะครับราคา กี่โลวักไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูเอาเดี๋ยวไปดูเอานะ ล่าท้าผีกับภูเอ่อเสื้อแฮมชีนะครับดีกว่าอะไรวะเนี่ย คุณทนายบอลลุงบอลโอ้โห เวน
โลกมันกอง
อันนี้ไม่ใช่เสียง
เอ้ยเอ็งเข้ามาดูดิเอ็งเข้ามาดูนี่เลยนะไอ้น่ะเอ็งมาดูดิ
นะ อันนี้คนละบอลนะไอ้นี่บอลนะส่วนส่วนเราบอลบีนะโอเคนะเรียก
เอ็งมาดูดิในน่ะในน่ะในน่ะเอ็งมาดูดิน่ะ
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าปิดนะเว้ยไปเอง <laughs>
ไอ้
เป็นไงล่ะอยู่เดียวอยู่กับผีที่ห้องน้ำอ่ะ
เนี่ยเอ็งไปดูดิ ไม่คือเอ็งมาดูจริงๆเนี่ยมันมีดำๆ
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงขังคุณบอลไว้เหรอ อะไรวะเนี่ย ไอเกมมันชอบเติมเนี่ย ถือไฟฉายเหมือนเดิมนะ ถือไฟฉายเหมือนเดิม
ไมโครเวฟแล้วพวกมึงกินเย็นๆไปเถอะไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้เสียงไทม์นะเอ้ยยังไม่ได้กินเลยอะไอไอเนี่ยใครขโมยวะ
ไม่ต้องแดกไอ้เหี้ย
jump scare jump scare อะไรอะ jump scare เพื่อนหยิบสิทธิ์ยี่สิบห้า Robux jump scare
ปิ้ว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 
ภูมีปิ้วปิ้วนี่หว่าภูอะ
ปิ้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงเลยปะพวกเองอะไปเก็บขยะเฮ้ย นี่ครับ เนี่ยอ๋อเก็บเก็บไอ้เล็กคูณเนี่ย <laughs> เล็กคูณในปลูกสวนเนี่ย <coughs> เอามาเก็บทำอะไรไม่รู้เนี่ย ดู บรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ เฮ้ยไอห่าภูเอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหข้างนอก
กูจะไปเหี้ย
เดี๋ยวต้องปิดประตูนะถีบประตูถีบประตูพังใส่หน้าเองเลย
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
อ๋อเอาไอ้นี่ไง เอาไอ้นี่ไงไปไปเวฟกินไง เหมือนเป็นบ้านเราเว้ยแต่เรามาล่าท้าผีไง
จาน
อันนี้อะไรวะ
จานมันร้อนกูเอาไปทิ้งในไมโครเวฟเลย
<laughs> นี่ไงวางแฮมเบอร์เกอร์
เอาไปทิ้งที่นอน
บูชาดวงวิญญาณสัมภเวสีให้ให้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ให้ ทุกทุกท่านกินนะครับไอ้ภูมีมารยาทเลยเอาตีนไปเหยียบอย่างเงี้ยแล้วเขาจะกินยังไงล่ะ <laughs>
ไม่ลอง
นี่ดูคุณบอลดิโอ้โห นี่มันต้องแหนครับ
โอ้โหอม
เหมือน อีพี นั่นว่ะ หนึ่งทุ่มสามหนึ่งทุ่มสามสิบสามนะครับไวกว่าไวกว่า อี พี ก่อนนะครับ
ไอ้น่ะโบ๊ทเร็ว
อีพี ห้า อี พี ห้าสิบแปดนะครับ
นี่ทำวันจันทร์เรา มีคนลืมล็อกประตู
โตมาจะทำอะไรครับ ภูบอก
โตมาโตมาชิกูดูโตมาโตมาชิกูดู
เอาเต้นเลยอ่ะ เหมือนเหมือนคลิปใน TikTok กับ YouTube เอ้ยอะไรวะใครกล้าเปิดไปเปิดเลยอ่ะ กล้าเปิดอ่ะอ่ะ แน่จริงออกมาดิเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนบรรยากาศข้างนอกเอ้ยมันเหมือนบรรยากาศ อี พี ที่แล้วนะเว้ย แต่นี่มันไม่ตกแต่งตกแต่งเป็นฮาโลวีนไง ที่พูดอยู่ไม่ใช่เสียงคุณบอลนะครับเป็นเสียงคุณทามครับ ทามไม่ได้เล่น ทามไป ขี้เอ้ยไม่ใช่ไปไปทำอะไรวะไปไปทำอะไรสักอย่างอะ จะอยู่ในการโทร เอ้าไม่มีใครไปเลย เฮ้ยอย่าปิ้วปิ้วใส่คุณบอลนะเว้ย
ปีวปิ้วปิ้วมันวะ
คนละบอลคนละบอล
ไปดูข้างหลัง
ผม ชื่อบอลบีนะครับ
บ้านไปดูหลังบ้าน
แต่ไม่ใช่บอล บอ บอลอ่าคนที่ทำคลิปประวัติศาสตร์นะครับ <laughs> แต่ก่อนอะเคยทำเคยทำด้วยกัน <coughs> ภู ภู ท้ามันออกมาดิภู กล้าปะ เฮ้ยข้างนอกว่ะเฮ้ยมีตรงนี้ไอเหมือนคล้ายๆ ศาลาปะ นี่ไงเราไปนั่งรอไงให้ดวงวิญญาณนะครับได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ขอให้ออกมาเอ้ย ทำไมไม่มีทำไมกูอยู่คนเดียววะ มีแต่ มีแต่คนอื่นไปอุ้ยอะไรวะกูกำลังจะมานั่งขัดสมาธิตรงนั้นเลยอะไรวะเนี่ยไอไก่ผีออกมา <laughs> ไม่กล้าพูดมึง แชทมาเอง เฮ้ยไฟดับ ไฟดับไฟฉายกูก็มี
ออกไป
เดี๋ยวนะ ทำไมทำไมรู้สึกไม่มีเสียงเลย ลืมจ่ายค่าไฟ <laughs> เออลืมจ่ายค่าไฟ ฮ่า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  ตอนนี้ผมจะให้ภูท้านะครับนะ อี พี ห้าสิบแปดนะเอ้ยห้าสิบห้าสิบเก้าเดือนนะครับตอนนี้จะหกสิบแล้วเนี่ย เฮ้ยมีรถว่ะภู กูชอบรถสีแดงว่ะไปไปไปขับชนในนี่เลย
เหี้ย
แล้วก็ไปชนผีเลยอะ
รถแลมโบไอ้เหี้ย กูขับเล่น
แลมโบ แลมโบแลมโบกินี่ กับอุ้ยเสียงอะไรวะ Time to go back อ่าทีวี watching ที วี ทุกอย่าง อะไรวะ เฮ้ยมีวัสดุมาส่งครับ ขายกระดิ่งครับยี่สิบบาทเป็นแก๊ปนะครับมาส่งบ้าน มาส่งบ้านสยองขวัญครับ
กูบอกมึงนานแล้วว่ามึงยังไม่ได้ปิดแม่งไม่ฟังไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปิดหาอะไรปิดอะไรอะ ไม่ได้ปิดอะไรประตูมันปิดมันเปิดเองบ้าเปล่ามันเป็นภารกิจเว้ย เนี่ยให้เรามาปิดประตูเอ้า มันเปิดเองเนี่ยเกมมันเนี่ย <laughs> ใช่ป่าวะ
มาตอนนั้นน่ะออกไปแล้วทีวีปิด
อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันน่าจะมีผีมาเหมือนเคยเล่นอยู่ ตอนนั้นมันแหละเฮ้ยทีวีปิดเองเก่าแล้ว แน่จริง jump scare มาดังๆเลยครับเฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ไป
เอาแล้ว เอาแล้ว
กูไม่กูยังไม่อยากเป็นเทพไก่
<laughs> ไปคุณบอลเอาเลยคุณบอล ไม่มีใครกล้าวะ โอ้โหไม่มีน้ำเลย
ไอ้ไอ้ทลายพร
เออไม่มีใครกล้าวะไอ้ไอ้ไอ้บอลบอกกูกลัว ไอ้บอลบอกกูกลัว <laughs> เฮ้ยขังห่าเอ้ยขังห่าอะไรวะ เอางั้นงั้นก็อยู่นี่ไป <laughs> อยู่เดียว Robux มันขึ้นเรื่อยๆเลยกูไม่จ่าย ไม่มี Robux ครับ ไม่ได้ไลฟ์สดครับนะถ่ายคลิปครับ ลงเลยกันไม่ตัดต่อกัน ไม่มีอะไรตัดต่อเนี่ยภารกิจประจำวันนะครับ วันนี้วัน วันศุกร์ <laughs> วันศุกร์ เออวันศุกร์ หรือวันเสาร์ เอาไอ้ห่าภูเอ้ยเมื่อเจอเดี๋ยวที่โรงเรียนมึงเจอไอ้ภู โอ้โหมึงให้ทำความสะอาดเลยวะเนี่ย อ๋อนี่เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยกู
ผีจ้าเอ้ยผีจ๋า ผีจ๋าเฮ้ยอะไรวะ นี่เหรอพูดเมื่อกี้ ผีจ๋าแน่จริงผมมาในหน้าต่างเลยนะผมต้องการเห็น อ่าเห็นดวงวิญญาณแล้วก็เห็นภูอุ้ย อะไรวะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว ใครขโมย เออเดี๋ยว คุณบอลพูดถูกพูดถูกว่าเว้ยมันมีใครขโมย เนี่ย ผีห่าอะไรวะแม่งทะลุกระจกแล้วกูไม่เห็นตัวมัน อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นภาพบ้านนะเว้ยเหมือนมันอยู่หลังบ้านอะ มันโยนกล้องมาเฮ้ยมึงอยู่ไหน อยู่ไหนเฮ้ยอยู่หลังบ้านเหรอมึงอยู่บนศาลาเหรอ
ไปดูในเฟซ
อะไรวะ เฮ้ย แป๊บนึง อะไรวะภูมึงถือปืนเลยภู โห นั่นไง นั่นไงว่าแล้ว พี่จ๋า โอ้ย โอ้โห มึงอยู่ไหน มึงเอาปืนมาเลยภูมาเร็วๆมึงมึงออกมาดิไปไหนวะ โอ้โหแม่งกูเข้าไม่ได้เฉยเลยกูอยากจะไปจุ๊บมันซะหน่อย
ไม่ล็อก
กูไม่ล็อกอะกูจะเปิดอะ อยู่ไหน กูไม่มีปืนอะกูเผชิญได้หมดอะ เอาไม้ไปตีหัวเลย เนื่องจากล่าท้าผีนะครับก็คือเราต้องทำให้บ้านนี้นะครับ มีแต่ความสงบไม่มีสัตว์ประหลาดตัวไหนนะครับ สัตว์ประหลาดห่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กูแม่งถือปืนรอเลย คุณบอลบอกอะไรวะเนี่ย
ทุกวันก็ต้อง
มันมีแบบ jump scare แกล้งเพื่อนด้วยนะเว้ยกูอยากรู้อะไม่มียี่ห้า Robux ไง <laughs> หนึ่งทุ่มสามสิบเก้าผ่านไปไวยังวะ
คน
TikTok มีคนดูโปรไฟล์โอ้โห
วายยังไม่รู้เรื่อง
บอลจ๋าเฮ้ยแน่จริงผีมึงโผล่มาอีกทีดิ เดี๋ยวกูเอาไม้ทุบกระจกแม่งถีบถีบหัวมึงเลย มึงไม่ต้องมาทำให้กูกลัวหรอกไม่กลัวหรอก ไอ้ห่าอุ้ยหายวะ jump scare jump scare มาดิอุ้ยนี่ไงห้องน้ำอีกที่หนึ่งแล้วก็ มีอะไรอีกไม่รู้ ต้องล็อกทุกอย่างเว้ยเฮ้ยปิดประตู ไม่ไม่มีใครปิดเลย
เอากูปิดแล้ว
เอาไอ้ภู เงาอีกแก
เอาก็ไอ้บอสว่ะ
นี่ไงห้องเล่นเกมอ่ะห้องเล่นเกม อันนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ โอ้โหอะไรวะ เฮ้ยกูนั่งทำไมวะ เอ้ยกูล็อกบ้านแล้วมึงไม่น่าเข้าได้หรอก กูเอาท้าวเวสสุวรรณไว้หน้าบ้านอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรวะ บอลล็อก อ่ะอะไรสักอย่างอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก บอลจ๋าบอลทีมจะกล้านะครับ สุดท้ายกูก็นำหน้านะ <laughs> เฮ้ยผีอะไรวะ แน่จริงกูโผล่มาดิ บอกไว้ก่อนนะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยววะ
ฮะ ไม่รู้อ่ะ
ห้องนอนอะไรวะ เป็นเลยลักหนาวะผีพวกเนี้ยมันชอบส่งเสียงเลยแบบ แบบเสียงดังมากเลยอะตั้งแต่ อี พี ที่สิบกว่าๆแล้ว สิบกว่าๆเอ้ยอะไรวะ เฮ้ย แน่จริงบอกมาดิ ไม่ปล่อยไม่แน่เลยพวกเนี้ย ตัวหายวะภู
ห้าพันในไต้หวัน
ไม่ ไม่แอบมาตรงนี้ปะวะ เนี่ย
อย่าได้
มีหา <laughs> มีหาอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อะไรวะ
ร้อยกว่า
หมออะไรวะหมอบอลพิมพ์อะไรวะ หมอหอยหมออ้อยใคร มันน่าจะเป็นคำอื่นก็ได้นะเว้ย ผีจ๋าออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย ผมพูดดีนะ ผมพูดดีแล้วนะ
อ๋อไม่หมดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะโทรหาตำรวจ
มึงยังไม่ออกมาอีกเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง คุณบอลนะครับอายุสิบขวบครับ เกิดห้าแปดเว้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
เอ้าสรุปแม่งอยู่นี่เหรอเอาไม่ขังอยู่นี่เลยอะ เอ้า อะไรวะอะไรอยู่ไหนวะเฮ้ย บอสบอสเปิดเปิด อะไรวะ ไอ้ผีมึงอยู่ไหน ดูเอาไม้ตีหัวมึงนะมึงทำแบบเนี้ยมึงทำบ้านสกปรกเนี่ยกูสาห์ทำความสะอาดไอ้ห่านี่แม่งเอ้ย อะไรวะ มึงอยู่ไหน เดี๋ยวกูท่องคาถ ถาบทสวดแม่งเลยเสียงดังแม่งให้หูแม่งปวดเลยผีพวกนี้เนี่ย คาถาแม่งไม่กลัวกูเอาไม้ฟาดแม่ง อะไรวะเนี่ย Go to the iPhone เฮ้ยไม่ใช่โฟนเออโฟน กูบอกว่าอะไรอะไรวะ อะไรวะ มึงไม่พูดอ่ะอุตสาหกรรมก่อนบ้าน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นนอกบ้านอันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะครับ ที่มีสัตว์ประหลาดดวงวิญญาณสัมภเวสี เจ้าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะครับ ที่มาทำหาอุ้ยอะไรวะ โทรหาตำรวจตำรวจจ๋าช่วยด้วยมีตัวหาเลยไม่รู้ สวัสดีครับพี่ชาย
ตำรวจครับมีพ่อมึงมา
ตำรวจบอกกูเกี่ยวอะไรวะ ตำรวจบอก ดิดดิดอิทเดอะ
เก็บ
ผู้อ่านนี่เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
I think there is someone inside my house.
ครับ แล้ว แปลเป็นภาษาไทยได้ปะ
อ๋อ นั่นคือพ่อกูครับ มึง มึง มึงอยู่ มึงอยู่ไปกับมันเถอะ
ตำรวจบอกมึงสวกควยเลย <laughs> ตำรวจบอกมึงเสือกอะไร พ่อกูเกี่ยวอะไรตำรวจบอกงี้ เฮ้ยกูจะออกได้ยังวะกูขี้เกียจคุยกับตำรวจกูจัดการแม่งเองอะ
สตรอเบอรี่
อยากจัดการแม่งเองอะมึงอยู่ไหน ไอผีเวนมึงทำอะไรบ้านกู
กูเอาปืนยิงอัดหน้า
เออเอาปืนอัดหน้าเลยแม่งเล่นมา เอ้ยเอาตัวตัวอะไรวะมาแล้วผีจ๋า เฮ้ยมึงอยู่ไหน
ตัวเหี้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่แหละมันอยู่นี่แหละ เฮ้ยตัวอะไรวะ run home กูไม่ run อ่ะมึงมาดิอยู่ไหนอยู่ไหนมาดิเฮ้ยมึงมาดิ พี่จ๋าเรียบร้อย <laughs> วิ่งเข้าใส่ผีอย่างเดียวอะ อะไรวะเนี่ยตอนจบนะครับ คลิปสิบสี่นาทีนะตอนนี้ก็ วันนี้ยี่สิบสี่ตุยี่ยี่วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ตุลานะครับก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับนะ กับล่าท้าผี อี พี ห้าสิบเก้านะ วิ่งเข้าใส่ผีวิ่งเข้าใส่ผีแม่งเลย ภูก็ปิ้วปิ้วอยู่นะได้ยินเสียงละ ไปแล้วครับไปแล้วหนึ่งทุ่มสี่สิบห้า